โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Cleocatra นะครับวันนี้ก็แวะเข้ามาจับเป็นเกมแรกนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ค่าย PP นะครับมาลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกับเกมกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 19,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะเปิดไปที่ bet 300 เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะลองใส่ auto สัก 30 หมุนไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ IB8 นะครับพูดถึงเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีให้ซื้อ free spin ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะลองใช้ bet 300 นะครับปัญหา free game ไปเองก่อนละกันนะครับมาลองดูซิว่า bet 300 auto 30 รอบจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบหรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ มาครับท่านผู้ชมรอบนี้ก็บวกมา 2,800 กว่าบาทนะครับเอาจริงเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมเข้ามาเล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าเข้ามาเล่นทีไรก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับแต่ว่า เกมนี้ก็คือจัด bet หนักทุนหนักไว้ก่อนเลยนะครับแตกหนักก็จะได้เลิกไวนะครับเดี๋ยวจบเกมนี้ถ้ามันรอดก็ ตั้งใจว่าจะแวะเข้าไปเล่นเกมค่าย PG หน่อยละกันนะครับมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ถือว่าตามทุนไปก่อนละกันนะครับ มาตอนนี้ auto เราเหลือประมาณ 10 กว่ารอบนะครับดูทรงเหมือนจะเงียบอยู่นะท่านผู้ชม จะมี free game มาให้ช่วยหรือเปล่า มาแตกหน่อยเพื่อนโอ้โหเล่นแป๊บเดียวนะครับหมดไปเกือบ 5,000 แล้วนะท่านผู้ชม เจอแบบนี้จะรอดหรือเปล่านะเอาเลยไงเอาเลยไงจัดหน่อยเพื่อน มันต้องลง3ตัวนะไอ้เท้าแมวเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหแม่งไม่ไหลให้ว่ะไปสู้กันต่อเลยนะครับเกมนี้ไม่รอดก็เลิกนะครับไม่ไปต่อแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ 13,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชมเล่นแป๊บเดียวนะครับ bet 300นะ <laughs> จัด bet ห้าวเกินนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาให้ลุ้นเลยนะครับ มาภาวนาขอให้รอดแล้วกันเนาะเกมแรกนะฮะท่านผู้ชมเอาเข้ามา 19,000 นะโอ้โห เจอแบบนี้นี่ก็คือแบบไปต่อไม่เป็นเลยนะครับ มา respin ฟรีนะฮะท่านผู้ชมถ้ามีตัววายลงก็คือจบเลยนะครับ ขอให้ลงเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะจะได้เป็นตัวเชื่อมได้ดีนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับรอบนี้บอกมา 1,200 กว่าบาทนะครับ มาลุยกันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมดูทรงแล้วผมว่า bet 300ไม่น่าจะได้เรื่องนะ เราจะเพิ่ม bet ดีไหมเพราะว่าตอนนี้ทุนผมก็เหลือประมาณ10,000กว่าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวขอวัดดวงหน่อยแล้วกันนะครับผมจะวัดดวงไปที่ bet 600นะครับดูซิว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับรอบนี้ก็ เปิด auto อีกสัก30รอบแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ <laughs> bet 600นะฮะท่านผู้ชมอย่างน้อยก็มีอะไรมาให้ลุ้นบ้างก็ยังดีนะครับ โอ้โหตอนนี้ทุนผมก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ มา แตกหน่อยเพื่อน มันเงียบเกินไปหรือเปล่า ดูทรงแล้วเกมนี้ก็ผมจะลองเล่นแค่2 bet นี่แหละท่านผู้ชม โอ้โหเจ้าตอนนี้ทุนผมเหลือ 5,000 กว่าบาท จะรอดเปล่า auto เหลือประมาณ18รอบนะฮะท่านผู้ชมไม่ balance กันเลยนะฮะ มาจัดหน่อยเพื่อนได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะครับ โอ้โห 2,000 สุดท้าย โอเคไอ้เหี้ย เรียบร้อย เช็ดโอ้ เฮ้ยแม่งได้ว่ะท่านผู้ชม โอ้โหตกใจเลยครับผม ตุ้มเดียวคือแบบ แตกเกือบแสนเลยดูดิ ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 80,000 แล้วนะครับอ้าวเอาได้ไงได้ลุ้นเข้าฟรีต่อเปล่า ถ้าได้ลุ้นเข้าฟรีต่อนี่คือบันเทิงเลยนะฮะแต่ก็ไม่ลงให้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะใช้ auto รอบนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับไม่ได้ลุ้นเข้าฟรีก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหได้กำไรขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้ก็เกือบไม่รอดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้น auto 7รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวจบเกมนี้ก็ ดูก่อนนะว่าจะไปต่อเกมไหนดีนะครับ ดูทรงตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นแล้วนะ มา2รอบสุดท้าย โอเค ก็พอเลยแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเอาเข้ามา 19,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 81,000 กว่าบาทนะครับเจอกับ bet 600นะครับแตกนอกแบบจุกๆเลยนะครับวายลงโคตรสวยนะครับเกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะท่านผู้ชมถ้าไม่แตกดอกเมื่อกี้ก็โอ้โหน่าจะตุยนะครับโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับจะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ